สวัสดีครับผู้บ่าวสันแฟนเพจไปดูแม่ทำขนม ขนมอะไร ขนมอะไรเอ่ย
สุกแล้วสารแต่บงมกำลังดีเลย
ก็ใช่ขนมแตงไทยใช่ไหม ขูดเอาแต่เนื้อมัน กำลังสุกใช่ไหมมันหลุดขั้ว กี่ลูกเนี่ย
เก็บหัว
ลูกเนี่ยมันหลุดขั้วนะไปเอาเมื่อเช้าเนี่ย
หน้าด้วยนะ หอมจังวะ
อ๋อลูกนี้มันหลุดขั้วเนี่ยสามไปเก็บในสวนนะมัน หลุดขั้วเลย เลยต้องเอามาหลุดขั้วอ่ะ งั้นเสียเปล่า นี่ครับแตงไทยจากสวน สดๆตาปลูก เยอะอยู่ในสวนนะเยอะอยู่ ลูกมัน
ทำกะทิไว้ ขยำ
น้ำกะทิสด เนี่ยน้ำกะทิสด อันนี้เอาไว้โรยหน้ากะทิสด
เดี๋ยวนี้ใช้สักหน่อย
นี่ครับขนมแตงไทยอันนี้ซึ้งครับ มีใบตองครับห่อแล้วก็นึ่งครับขนมแตงไทยครับสดๆจากสวน
ล้อเจ็ดผืนใหญ่กว่านี้
ไม่ได้เจอกันนานเลยคุณรู้ไหม ทำไมฉันถึงตั้งชื่อด่างนี้ว่านกแห่งความตาย ด่างเหนือ ด่างใต้ สามกาจิ้งหอน เจี้ยนฟาง เธอเป็นใครกันแน่ เป็นไปได้ยังไง เขาไม่ใช่แค่คนน่ารักเหรอ ฉันบอกแล้ว ฉันคือผิงอันจวิน เป็นไปไม่ได้ ได้ยินว่าท่านเข้าไปปฏิบัติธรรมในภูเขา ตั้งแต่นั้นมายังไม่เคยออกจากภูเขา
ออกมาแล้ว
แล้วเจ้าจะเป็นท่านผู้มีใจได้อย่างไร
ใจเย็น
เจ้าเด็กน้อย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าใช้คาถาอะไร และปรมาจารย์ใหญ่32 คน จะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปแน่นอน ถูกต้อง แม้แต่วันนี้เทพเจ้ามาก็ไม่ช่วยเจ้าได้ ก็ช่วยไม่ได้หรอก มีฝีมืออะไรก็งัดออกมาใช้เถอะ
เป็นตอนๆ
วันนี้ฉันจะสอนบทเรียนให้แทนหยุนจงจวิน
เขามาขายก็เป็นตอนๆ
พวกไม่รู้จักประมาณตน ถ้าอยากตายขนาดนั้น งั้นวันนี้ฉัน ศิษย์หยุนชิงหยุน ขอเชิญอาจารย์โปรดประทับร่าง เรียกข้ามาเรื่องใด อาจารย์คนนี้แอบอ้างเป็นท่านผีมา และยังทำร้ายศิษย์ด้วย ขออาจารย์ช่วยลงมือ ข้าหมั่นไส้ บังอาจมาก ข้าจะดูสิ ใครกล้าดูถูกเขาจินหัวซานของข้าเช่นนี้ หยุนจงจวิน นี่คือหนึ่งในสี่นักบุญแห่งจินหัวซาน หยุนจงจวิน ไม่นึกเลยว่า แม้แต่บุคคลสำคัญคนนี้ก็ออกมาแล้ว การแยกร่างแบบต่ำแรงกดดันนี้มันรุนแรงเกินไปแล้ว คุณจูในเมฆยังมาเลย จะทำยังไงดีล่ะ ศิษย์พี่ ฉันมีสอง
หมกสุดท้ายแล้วนะ
เดี๋ยวหยดกันแท้
ถ้าสามารถช่วยเธอได้ คนที่จะเอาเงินมาให้ก็จะมาเอง ไม่ใช่หรือ
หมกสุดท้าย
ท่านเหมิง ในที่สุดท่านก็มาถึงแล้ว ท่านมาถึงแล้ว พนักงานทุกคนของเรา ขอต้อนรับอย่างอบอุ่นเชิญต้อนรับ เชิญต้อนรับ พี่เปียว ท่านมีอิทธิพลอย่างมากในเมืองหยูซิน งานนี้ฝากคุณจัดการนะ ฉันสบายใจแล้ว
จะเอานึ่งครับ เดี๋ยวไปดูตอนนึ่งกันครับ นี่ครับนึ่งนะครับเนี่ย นี่นึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนสุกกัน นี่ครับนึ่งนะครับ สุกก็ มันก็สุก เดี๋ยวผมจะ มันก็สุกคล้ายๆขนม กล้วยที่ทำวันนั้นนะครับ อันขอผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับสวัสดีครับวาจาไหนพูดไม่เพราะก็ขออภัย ครับสวัสดีครับ